เมาท์สนั่น นักร้องลูกทุ่งซุ่มท้องเตรียมแต่งสายฟ้าแลบ ใบ้ชัดรู้เลยว่าใคร มีเรื่องให้ขาเมาท์ได้ทำการบ้านอีกแล้ว เมื่อล่าสุดค่ะ ข่าวบันเทิงช่อง 8 แฉแซบว่ามีนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังคนหนึ่งซุ่มตั้งท้อง อายุครรภ์ 4-5 สัปดาห์แล้ว โดยเปิดเผยว่านักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้ ดังชนิดที่เรียกได้ว่าพูดชื่อเธอขึ้นมาใครๆก็รู้จักเพลงฮิตเพลงดังมากมายหลายเพลง ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็มีข่าวดังที่เป็นกระแสให้ผู้คนได้พูดถึงกันอยู่หลายข่าว ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มของเธอบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดา หน้าตาน่ารัก ลุคละมุน สะอาดสะอ้าน จนสาวๆกรี๊ดกราด อีกทั้งนักร้องลูกทุ่งสาวและแฟนหนุ่มคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้แว่วๆมาว่ามีแพลนกำลังจะจัดงานแต่งเป็นเรื่องเป็นราว เพราะทั้งคู่อยากมีลูกด้วยกันอยู่แล้ว และในที่สุดเบบีตัวน้อยก็มาเกิดจริงๆ แต่ที่เป็นเรื่องก็คือมีวงในเมาส์มาว่า งานนี้ไม่รู้ว่าพลาดหรือตั้งใจปล่อยท้องเพื่อเร่งงานแต่งหรือไม่ ส่วนจะจริงเท็จอย่างไรคงต้องจับตามองกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งหากเรื่องที่เมาส์นี้เป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าแสดงความยินดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ